สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งในช่วงเวลาเช้าๆกันเลยนะครับ ผมขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวสรุปข่าวสโมสร Manchester United กันในช่วงเช้าวันนี้กันเลยนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของอองโตนี่มาเซียลนะครับ หลังจากนี้ บทสรุปของมาเซียลจะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าเอริก เทนฮากนะครับ หลังจากเบรกทีมชาติ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในตำแหน่งกองหน้า จริงๆแล้วนะครับมาเซียลเนี่ยนะครับมาอยู่กับ Manchester United เนี่ยนะครับเมื่อก่อนนี้นะครับถูกเปรียบเทียบกับเทอรี่ อองรีนะครับ แล้วก็ตัวเขาเองนะครับได้รับรางวัล Golden Boy นะครับและเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากสมัยก่อนอ่ะ แต่วันนี้นะครับการเล่นของมาเซียลเนี่ยแตกต่างไป ภายใต้ยุคของเอริก เทนฮากนะครับวันนี้นะดูเหมือนว่าเขาจะให้รามุสฮอยลุนหลังจากนี้เป็นตัวจริงนะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่า สถานการณ์ของรามุสฮอยลุนนะครับตอนนี้เขาก็เล่นเกมทีมชาตินะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวของมาเซียลเองนะครับ ได้รับโอกาสก่อนรามุสฮอยลุนและเราก็เห็นแล้วนะว่าเกมแรกของรามุสฮอยลุนเป็นอย่างไร เมื่อวานนี้ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าการมาวันแรกกับการยิงประตูมาเซียลลงเกมแรกนะครับในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลนะครับแล้วเขาก็ยิงประตูได้เลย แต่ในขณะเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย รามุสฮอยลุนนะครับ หลังจากนี้ ทัศนคติ รูปแบบเกมนะครับจะเปลี่ยนไป มาเซียลเนี่ยจะอยู่ในส่วนของตัวสำรอง จะกลับไปเป็นตัวสำรองอีกครั้ง สิ่งที่เอริก เทนฮากจะเปลี่ยนหลังจากเกมทีมชาติก็คือรามุสฮอยลุนจะได้รับโอกาสเป็นกองหน้าตัวจริงนะครับมันจะเกิดขึ้นเดี๋ยวรอรอดูนะครับหลังจากเบรกทีมชาติ ตอนนี้ก็จะเหลือเกมวันอังคารนะครับหลังหลังจากนั้นปุ๊บนะครับนักเตะก็จะกลับมาสู่สโมสรเข้าสู่การแข่งฟุตบอลแต่ละลีกเหมือนเดิมนะครับทีนี้ มาเซียลเนี่ยเป็นเด็กของโจเอลเกรเซอร์นะครับเป็นเด็กของโจเอลเกรเซอร์ที่เลือกที่จะเซ็นมานะครับแต่การย้ายทีมเนี่ยนะครับมาเซียลเองนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละนะครับ อยู่ที่ผลงานของตัวเขานะครับและอาการบาดเจ็บที่ติดตัวนะครับ ก็อันเนี้ยเป็นส่วนของมาเซียลนะครับ ทีนี้ เรื่องราวของเอริกเทนฮากอีกเรื่องนึงนะครับที่เกี่ยวกับการจัดกองหน้านะเขาจะให้ตัวของอ่า รามุสฮอยลุนเป็นหน้าเป้าเป็นตัวจริงละหลังจากเบรกทีมชาตินะครับจะต้องเปลี่ยนแปลงละ เขามีอีกเรื่องนึงนะครับที่พูดถึงไบอันลุยส์นะครับ ไบอันลุยส์เนี่ยถ้าเกิดใครเคยเล่น ซี เอ็ม นะครับเขาจะเราจะเห็นชื่อเขาอยู่ที่สโมสรฟูแล่ม วันนี้ไบอันลุยส์นะครับอายุสามสิบแปดปี เลิกเล่นฟุตบอลเมื่อปีที่แล้ว แต่ไบอันลุยส์นะครับมีความสนิทกับเอริกเทนฮากและก็ได้รับเชิญนะครับมาที่แคริงตัน เพื่อเรียนรู้การเป็นโค้ช พูดง่ายๆนะไบอันลุยส์กับเอริกเทนฮากเนี่ยนะครับเขาเคยเจอกันตอนที่เทนฮาก เริ่มการเป็นโค้ชที่เทเวนเต้ตอนตอนนั้นตอนเริ่มเป็นโค้ชของเทนฮากเนี่ย คุม เด็กเทเวนเต้รุ่นยูต่ำกว่าสิบเจ็ดปี และรุ่นยูต่ำกว่าสิบเก้าปีของสโมสร ตอนนั้นสตีฟแมคคาเรนเนี่ย คุมชุดใหญ่ และตัวของไบอันลุยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมตอนนั้นนะ หลังจากนั้นนะครับไบอันลุยส์ครับก็ไปเล่นต่างลีกนะครับแล้วก็วันนี้วันนี้ก็กลายเป็นวงโคจรที่ มาเป็นโค้ชนะครับก็ได้รับเชิญมาที่แคริงตันเพื่อเรียนรู้การเป็นโค้ชนะครับ ไบอันลุยส์นะครับตอนเป็นนักเตะเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดนัดกับฟูลแลมสิบสามประตูยี่สิบสี่แอสซิสต์นะครับในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบห้า นะครับแล้วก็เล่นให้กับ พี เอส วี ไอเฟนแบบยืมตัวเล่นให้กับลิสบอนเล่นให้กับซานโตสในบราซิล เลิกเล่นที่อาราจูเรนเซ่นะครับเลิกเล่นเมื่อปีที่แล้วนะครับก็นี่คือโอกาสนะครับในการผ่านเป็นโค้ชนะครับก็แจ้งคร่าวๆประมาณนี้สำหรับเรื่องราวของเทนฮากจะมีสองเรื่องนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซานโชนะครับยังไม่ดีขึ้นนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับเจดอนซานโชนะครับกับเอริกเทนฮากนะครับก็กำลังทวีความรุนแรงเพิ่มไปอีกนะครับ แหล่งข่าวใกล้ชิด ระบุว่า แน่นอนครับซานโชยังไม่ยอมยอมรับยอมรับข้อคิดเงื่อนไขนะครับเอริกเทนฮากนะครับกับความขัดแย้งกับซานโช มากขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะครับและในวันนี้นะครับดูเหมือนว่านะครับเส้นทางของซานโชจริงๆเอาตรงๆนะ ไม่อยากทำงานกับเอริกเทนฮาก และแน่นอน แหล่งข่าววงในก็บอกว่าเอริกเทนฮากนะครับหวังว่า เขาจะขายซานโชในตลาดเดือนมกราคมนี้ โดยตั้งเป้าไว้ละ เขาจะตั้งค่าตัวของซานโชอยู่ในช่วงของ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ แน่นอนครับซาอุดิโปรลีกเปิดรับซานโชอยู่แล้ว มันเป็นฤดูกาลที่สองละ หลังจากที่ซานโชในในช่วงฤดูกาลต้นน่ะนะครับตอนแรกอ่ะ เขาก็มีปัญหาก็เลยแยกซ้อมเดี่ยวนะครับเป็นเวลาหลายเดือน วันนี้เกิดปัญหาแบบเดิม แน่นอนครับสภาพจิตใจใบหน้าความมั่นใจของซานโชเปลี่ยนแปลงไปถึงแม้ว่าเขาจะได้รับโอกาสในช่วงของตอน pre-season ก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามนะครับซานโชยังคงจะต้องซ้อมอย่างหนักนะ แต่ในมุมมองนะครับการถูกตำหนิความเชื่อมั่นกับเอริกเทนแฮกกับซานโชมันพังทลายลงไปแล้ว หลังจากนี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนครับซานโชนะครับเอริกเทนแฮกจะไม่ขวางสำหรับการที่เขาจะถูกขายให้กับสโมสรในซาอุดิโปรลีก แต่การยืมตัวนะครับสโมสรอันฮิติฟักไม่ยอมรับห้าสิบล้านปอนด์ เพราะว่าแมนยูเป็นคนใส่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะฟังการขายซานโชอีกครั้งในเดือนมกราคมเพราะเอริกเทนแฮกชัดเจนนะครับว่าต้องการเห็นผู้เล่นคนนี้ย้ายออกไป ปีที่แล้วอ่ะเอริกเทนแฮกพูดถึงปัญหาจิตใจของซานโชตั้งแต่เขามาคุมทีมอ่ะ ว่าเด็กคนนี้มีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจ และเขาก็ออกแบบวิธีการแก้ไขให้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็ไม่ได้ผลนะครับซานโชวันนี้นะ เป็นนักเตะนะครับที่ได้รับโอกาสน้อยกว่ากรานาโชและฟาคุนโดเปเลสตี้แล้ว นะครับนั่นหมายความว่าซานโชไม่ได้มีความสำคัญ แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของซานโชนะครับคือคือดูทรงอย่างเงี้ยละเหมือนโรนัลโดเลย ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฮันนิบาล เมชบรีกันนะครับก็จะเอายังไงก็แล้วแต่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับลงทุนกับฮันนิบาล เมชบรีมาเก้าล้านปอนด์ วันนี้นะครับเป็นช่วง ห้าวันสุดท้าย ที่ตลาดตุรกีจะปิดนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าทีมจากตุรกีหลายทีมขอยืมตัวฮันนิบาล เมชบรี ทีนี้ ฮันนิบาล เมชบรีเองนะครับเป็น นักฟุตบอลดาวรุ่งนะครับและที่แน่ๆนะครับ เขามีโอกาสที่จะติดทีมชาติเหมือนกันในอนาคต แต่ถ้ายังคงอยู่ในทรงนี้ ไม่ได้เล่น เขาควรได้รับโอกาสไปเล่นในตุรกีแบบยืมตัว แต่อย่างไรก็ตามนะครับเอริก เทนแฮกได้ใส่ชื่อของฮันนิบาล เมชบี้ในทีมชุดใหญ่ไว้ แล้วก็นายใหญ่นะครับของทีมชาติตูนิเซียเนี่ยผมบอกไปแล้วไง เกมทีมชาติเนี่ยเขาเล่นทีมชาติตูนิเซีย โค้ชที่ชื่อว่าฮาเลลคาตรี เขาบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นนะคุณก็จะไม่ติดทีมชาติอีกต่อไปคุณต้องได้เล่นประจำนี่คือคำกล่าวของนายใหญ่ของตูนิเซีย นั่นหมายความว่า ฮันนิบอลเมชบี้ต้องเล่นนะครับและตอนนี้เบซิตัสยืมตัวไง ยืมตัวอยู่จะเอาหรือไม่เอานะครับ ตลาดตุรกีปิดสิบห้านะครับและตอนนี้นะเอริก เทนแฮกเนี่ยคาดว่าจะไม่อนุมัติให้เมชบี้ยืมตัว แต่ถ้าอยู่ต่อไม่ได้เล่นไม่ติดทีมชาติก็ต้องวัดใจกันนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้มาฟังชื่อกองกลางจะได้ลงไหมล่ะก็ลองดูนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอายานุไซนะครับแอดแอดนานยานุไซนะครับจำได้ไหม ตอนนี้ เรื่องราวของซานโชเนี่ยนะครับที่เป็นปัญหาเนี่ยเมื่อก่อนนี้นะครับในยุคของเดวิดมอยมันมีเรื่องนี้มาก่อน แอดนานยานุไซเนี่ย มีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมแบบเดียวกับซานโชเลย เมื่อก่อนเนี่ยตัวของยานุไซเนี่ยได้เล่นทีมชุดใหญ่ประจำ ในยุคของเดวิดมอยนะ แต่พอตอนหลังปุ๊บ แต่พอตอนหลังปุ๊บ ปรากฏว่าเด็กคนนี้นะครับค่อนข้างมั่นใจมากว่าตัวเขาว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ แล้วเขาก็ได้รับเสื้อหมายเลขสิบเอ็ดนะ แน่นอนครับการได้เสื้อหมายเลขสิบเอ็ดนั่นก็หมายความว่าตัวเขาเนี่ยต้องเป็นทีมชุดใหญ่ เล่นให้กับแมนยูหกสิบสามนัด ยิงไปห้าประตูหกแอสซิสต์ ในยุคของหลุยส์ฟาคาวในยุคของหลุยส์ฟาเกาอ่ะและโชเซ่มูรินโญ่เนี่ย จริงๆอ่ะปล่อยยืมตัวด้วยซ้ำอ่ะ แต่พอยุคของเดวิดมอยได้เล่นและได้ใจนะครับก็เหมือนกับว่าไงอ่ะ มีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมเลยในห้องแต่งตัว ด้วยทัศนคติที่ผิด ในรายงานจาก อี เอส พี เอ็น เขาบอกว่าปัญหาของยานุซายเนี่ยเกิดจาก การมั่นใจในตัวเองและฟอร์มตก แน่นอนครับฟอร์มตกปุ๊บ ความมั่นใจมันหมดมันหมดลงไป เดวิดมอยนะครับก็ไม่ให้โอกาสหลังจากนั้นนะทั้งที่ตอนแรกก็ให้ เด็กคนนี้นะครับก็เลยมีปัญหามาตลอดนะครับแล้วก็ พยายามที่จะ ยังไงอะทำตัวเองทำตัวเองด้วยนะยานุซาเนี่ย ก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะส่งออกไปนะครับ ถ้ายานุซายังอยู่ในทีมนะทีมก็แตกเพราะทัศนคติการเล่นฟุตบอลที่แตกต่างไปและที่สำคัญก็คือลักษณะเดียวกับซานโช พอทัศนคติไม่ดีปุ๊บนะการซ้อมก็แย่ลงไปนะครับก็ปรับกันไปนี่คือตัวอย่างของแอดานแอดยานานุซายนะครับ แจ้งให้ทราบประมาณนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสกอตต์แม็กโทมิเน่กันนะครับวันนี้บทความของวิลลี่เมอร์เรลนะครับได้เขียนใน บี บี ซี Sport นะครับว่า แม็กโทมิเน่ยอดเยี่ยมและเป็นนักเตะที่น่าตื่นเต้นมากไม่แปลกถ้าเวสต์แฮมจะเซ็นสัญญากับเขานะครับ สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับได้ยื่นข้อเสนอสามสิบล้านปอนด์สำหรับตัวของแม็กโทมิเน่แต่ถูกปฏิเสธนะครับ ตอนนี้แมนยูเปิดการขายที่สี่สิบห้าล้านปอนด์เหมือนกัน แม็กโทมิเน่นะครับเล่นให้กับแมนยูไปทั้งหมดสองร้อยสิบเอ็ดนัดนะครับแล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยจะเซ็นสัญญากับเขาเอริกเทนฮาก อนุญาตให้ออกได้นะแต่อย่างไรก็ตามนะครับค่าตัว ในเดือนมกราคมนี้นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะกลับมาด้วยเงินสี่สิบห้าล้านปอนด์เพราะว่าวันที่ยื่นข้อเสนอสามสิบล้านปอนด์เนี่ยมันช่วงสุดท้ายตลาด และก็ถูกปฏิเสธไป แต่ตลาดเดือนมกราคมนะครับ Manchester United เนี่ยจะขายสกอตต์แม็กโทมิเน่ในราคาสี่สิบห้าล้านปอนด์ให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับซึ่งเวสต์แฮมก็ยอมรับตรงนี้นะครับ คือการที่ตัวของแม็กโทมิเน่ไม่ได้เล่นตัวจริงให้กับแมนยูเนี่ยมิลเลอร์นายนายมิลเลอร์เนี่ยใน บี บี ซี Sport เนี่ยเขาบอกว่า จริงๆแล้วนะสิ่งที่เอริกเทนฮากมองผิดก็คือแม็กโทมิเน่เป็นนักเตะที่มีความฟิตและมีความแข็งแกร่งครองบอลได้ เขาเล่นตำแหน่งหมายเลขหกได้ มาฟังบทความที่สองนะครับหลายๆคนก็บอกว่าไม่เห็นด้วยนะ การที่แม็กโทมิเน่นะครับยิงในเกมกับสเปนยิงในเกมกับไซปรัสแล้วก็ยิงในเกมทีมชาติรูปแบบการเล่นของสกอตแตกต่างออกไป ทีนี้เนี่ยเขามองว่ามันไปทับกับแต่งของบรูโน่ เฟอร์นันเดสไงถ้าสกอตแม็กโทมิเน่เนี่ยได้รับแรงหนุนนะ ได้รับแรงหนุนเขาสามารถเล่นนะครับตำแหน่งเดียวกับคาเซมิโร่ได้ด้วย แต่วันนี้มีอาราบัต นั่นก็หมายความว่าโอกาสที่แม็กโทจะอยู่ Manchester United ก็เหลือน้อยลงไปนั่นเองนะครับก็นี่คืออีกหนึ่งความเห็นนะ ในขณะที่ความเห็นของเอริกเทนแฮกเองนะครับเขาเขียนไว้ว่า เนี่ย การที่แม็กโทมิเน่นะครับยิงประตูในเกมทีมชาติได้ไม่ใช่หมายความว่าเขาจะได้ได้รับอิสระในการเล่นที่แมนยูนะ ได้ได้แค่เจ็ดนาที นั่นก็คือโอกาสในการแทรกทีมชุดใหญ่ของเอริกเทนแฮกที่มีบรูโน่ เฟอร์นันเดส คาเซมิโร่ เมสันเมาส์และเอริกเซน แม็กโทมิเน่อยู่อันดับห้าครับ แม็กโทมิเน่อยู่อันดับห้าถ้านักเตะเหล่านี้ไม่เจ็บ ยากที่จะได้ลงสนามยิ่งมีอาราบัตมาเป็นรายที่หก นั่นก็หมายความว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่เป็นตัวสำรองอันดับที่หกเลยนะครับก็ก็เอาตามสูตรแล้วกันเพราะอะไร มันต้องทดสอบกันหน่อยเนาะถ้าเกิดเขาดีจริงเขาก็ควรลงไงแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเมสันเมาส์กันนะครับเมื่อวานนี้เราเห็นทวิตเตอร์สั้นๆของจอห์นเทอรี่อ่ะ เมสันเป็นเชลซีตลอดเวลาถูก ใครก็รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเมสันเมาส์เนี่ย เป็นนักเตะของเชลซีตลอดเวลาอยู่แล้วโดยเฉพาะแฟนบอลเก่าๆหรือผู้เล่นอดีตผู้เล่น แน่นอนครับการที่เกิดเมสันเมาส์ลงสนามในเกมที่สแตนฟอร์ดบริดจ์เนี่ย จอห์นเทอรี่กล่าวว่าคุณอย่าไปว่าเขานะ เพราะในอีกด้านหนึ่งเนี่ย เชลซีเนี่ย เลือกที่จะไม่ต่อสัญญาเมาส์นะ ท่านฟังชัดๆเชลซีเนี่ยเป็นทีมที่เลือกที่จะไม่ต่อสัญญาเมาส์ ทั้งที่เมาส์ก็อยากอยู่ต่อ และที่สำคัญก็คือหลายคนก็บอกว่าเมาส์ไม่ต้องการร่วมงานกับพอช ไม่เกี่ยวหรอก จอห์นเทอรี่รู้เรื่องนี้ดี เขาทำงานกับผู้จัดการทีมหลายคนแม้กระทั่งโทมัสทูเคิลอะ เมสันเมาส์เป็นคนสำคัญของทีม และการที่เขาออกจากเชลซีนั้นเนี่ย มันเป็นการตัดสินใจเพราะสโมสรไม่ต่อสัญญากับเมาส์ นั่นแหละครับจุดสำคัญเลย main idea เลย สุดท้าย จอห์นเทอรี่ก็เลยบอกว่าเมื่อเมาส์นะครับกลับมาที่สแตนฟอร์ดบริดจ์ การที่คุณจะพูดอะไรกับเมาส์ให้ระลึกถึงว่า เมาส์คือเชลซี เมาส์คือเชลซีการที่เขาออกไปนั้นเพราะความจำเป็นสโมสรไม่ต่อสัญญากับเมาส์นะครับก็ประสบการณ์ของเมาส์ครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนัดในการเล่นพรีเมียร์ลีกยี่สิบเจ็ดประตูยี่สิบสองแอสซิสต์นะครับก็อาจจะได้เจอกันในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้ารอดูกันนะครับสำหรับเรื่องราวของเมสันเมาส์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็น เรื่องราวของวันนี้เรื่องราวเยอะมากนะครับผมจะพยายามเดี๋ยวอัปเดตบทความนิดนึงนะครับมันมีมันมีเรื่องราวของเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูลิซันโดหน่อยเนาะลิซันโดเนี่ยนะครับก็อาจจะ อาจจะได้ลงสนามในเกมกับทีมชาติอาร์เจนตินาในนัดล่าสุดเนี่ยนะครับยังเจ็บอยู่นะเออเอาว่ากันไปเนาะ โอเคครับเรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของดาวรุ่งนะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสนใจที่จะเซ็นสัญญากับคริสลิก ไม่รู้จักเหมือนกันนะคริสลิกเป็นใครอ่ะ เป็นนักฟุตบอลชาวอังกฤษวัยสิบหกปีที่เล่นให้กับซันเดอร์แลนด์เล่นตำแหน่งกองกลางด้วยนะ นักฟุตบอลชาวอังกฤษวัยสิบหกปีคนนี้นะครับชื่อคริสลิกสวมเสื้อหมายเลขสามสิบเอ็ดให้ซันเดอร์แลนด์ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังจับตาดูดาวรุ่งรายนี้นะครับเขาโดดเด่นมากในเกมที่เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ ห้าศูนย์ ในเกมรุ่น ยู สิบหก ปีคริสลิกวัยสิบหกปีกับอีกเจ็ดสิบหกวัน ตอนเนี้ย เหมือนกับจูดเบลลิงแฮมในตอนที่เริ่มเต้นเล่นฟุตบอลใหม่ๆเลย และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับติดตามเด็กคนนี้อยู่นะ เด็กคนนี้นะครับสไตล์การเล่นเหมือนจอร์แดนเฮนเดอร์สัน คริสลิกนะครับขึ้นชุดใหญ่สโมสรซันเดอร์แลนด์เนี่ยด้วยวัยสิบห้าปี เด็กม สามเนี่ย ขึ้นชุดใหญ่ซันเดอร์แลนด์อ่ะ แน่นอนครับโทนี่โมเบเป็นคนคุมทีม โจ๊บเบลลิงแฮมนะครับน้องชายของจูสเนี่ยนะครับก็ได้เล่นตัวจริงนะแต่เขาอายุสิบเจ็ดปี แต่กลายเป็นเด็กที่ชื่อว่าลิกส์คนนี้เล่นโดดเด่นกว่าโจ๊บอีก แน่นอนครับเด็กคนนี้นะครับสร้างชื่อแน่เขาอายุสิบหกปีกับอีกกี่วันนะเจ็ดสิบหกวันเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องการเซ็นสัญญากับเด็กคนนี้ที่เล่นเหนือเก่งกว่าโจ๊บอีกนะครับก็ รอดูกันนะครับว่าแมนยูจะเซ็นสัญญากับเด็กคนนี้หรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับก็ยังคงรอเวลานะครับกับการไปเล่นในซาอุดิโปรลีกนะครับ วันนี้นะครับบทความของแมตต์รอนะครับได้ออกมาอัปเดตนะครับว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกอยู่ในสถานการณ์การยืมตัวแล้วกาลาตาสลายกับเฟเนบาเช่กำลังเป็นสองทีมที่จะเป็นตัวเต็งมันอยู่ที่ดอนนี่เลือกนะครับและเอริกเทนแฮกก็บอกตรงๆนะเขาให้ย้ายนะครับให้ย้ายแบบยืมตัวก่อนแต่จะให้ย้ายถาวรด้วย อย่างไรก็ตามนะครับอยู่ที่ดอนนี่ตัดสินใจแล้วนะครับว่าสองทีมจากตุรกีเนี่ย ได้ยื่นข้อเสนอวางที่บนโต๊ะชัดเจนนะครับมันอยู่ที่ฟันเดอร์เบกจะเลือกแล้วครับถ้าไม่เลือกนะก็ได้นั่งสำรองไปตลอดนะครับมันถึงเวลาที่ดอนนี่จะต้องลุกจากมานั่งสำรองแล้วนะครับแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอการตัดสินใจห้าวันสุดท้ายนะครับ เรามาต่อกันที่เอ่อเรื่องราวอะไรต่อนะเดี๋ยวนะครับเรื่องราวของแอนโทนีเหรออ่ะมันเป็นเรื่องราวสุดท้ายแล้วเนี่ยเนี่ยคือไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกแอนโทนีนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นเรื่องราวของแอนโทนีนะครับล่าสุดนะครับแอนโทนีนะครับก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับกับข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้น แอนโทนียืนยันนะครับว่าอนาคตที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังคงเหมือนเดิมและที่สำคัญก็คือเขาได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดนะครับ กาเบรียร่าคาวารินนะครับอดีตแฟนสาวของเขานะครับถูกทำร้ายร่างกายและเป็นข้อหาอยู่ที่ซาโปโลหนึ่ง และอีกสองคนนะครับที่ออกมาใน เรื่องของละเมิด แอนโทนีนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไปแล้วนะครับว่าความรุนแรงทั้งหมดผมขอปฏิเสธนะ ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่ได้ละเมิดร่างกายทั้งหมด ไม่ได้ละเมิดร่างกายทั้งหมดเอาฟังต่อทีนี้นะครับเขาเลยบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่อยู่ในใจผมนะผมรู้ว่าความจริงคืออะไรผมไม่ได้ทำร้ายคน และที่สำคัญก็คือเขาให้สัมภาษณ์กับ เอส บี ที เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในการสอบสวน และเราก็รู้นะว่าในใจของแอนโทนีนะครับดำเนินการออกจากทีมชุดใหญ่ทีมชาติบราซิลอ่ะ มันเป็นเหตุจากคดี และในตอนนี้นะ มีหลายอย่างที่จะต้องทำ และแอนโทนีก็ยอมรับนะครับว่าถ้าดูจากแนวเนี้ยผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แอนโทนีผิดอยู่ละ และที่สำคัญก็คือครอบครัวของแอนโทนีก็กังวลว่าการเล่นฟุตบอลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีปัญหามากขึ้น แต่เด็กผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงไม่ใช่เด็กผู้หญิงหรอก อดีตแฟนเขาอะแน่นอน เขาออกมาเปิดเผยเรื่องความเรื่องการทำร้ายร่างกายแต่ผมขอปฏิเสธ ผมรู้จักนิสัยของตัวเองและสิ่งที่ผมจะแสดงให้เห็นก็คือการเล่นในสนามฟุตบอล เป้าหมายผมยังมีอีกมากมายและผมอยากจะบอกทุกคนว่าผมอยากจะกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งนะครับผมไม่ต้องการที่จะมีปัญหากับเรื่องเหล่านี้นะครับก็ว่ากันไปตามนี้นะครับให้การปฏิเสธก่อนแล้วก็ไปสู้กันในส่วนของตำรวจนะครับเหมือนท่านท่านจำเรื่องราวของโรนัลโดได้ไหมเออเมื่อก่อนเนี้ยก็มีนะแต่เมื่อก่อนนี้มันจบที่เงินไงก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของแอนโทนีนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับ บทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับผมได้พูดถึงเอริก เทนฮากนะครับ การให้โอกาสนะครับในการที่จะสร้างคนเป็นโค้ชดีนะครับวันนี้ ตัวของ เอริก เทนฮากนะครับให้ไบรอันกิลนะครับมาเรียนรู้การเป็นโค้ชนะครับเคยทำงานร่วมกันมาก่อนที่ทเวนเต้เนาะ แล้วก็อนาคตของมาซิยาลนะครับเดี๋ยวเอริก เทนฮากจะให้ตัวรามุสฮอยลุง ลงเป็นตัวจริงละ นั่นหมายความว่ามาซิยาลเนี่ยใกล้ปิดฉากนะครับใกล้ปิดฉากเด็กของโจเอลเกรเซอร์นะใกล้ปิดฉาก ส่วนซานโชนะครับต้องจบที่การย้ายทีมเอาตรงๆเลยนะทรงเนี้ยตลาดเดือนมกราคมนะครับสี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับก็เดี๋ยวเขาจะยื่นกันเองนะ แต่ทรงคุยกับเทนฮากก็คงไม่ต้องคุยแล้วล่ะนะครับสองครั้งละ ส่วน ฮันนิบาลเมชบรีนะครับต้องได้เล่นนะไม่ก็ต้องปล่อยให้ยืมตัวเหมือนดอนนี่นะครับ แล้วก็เรื่องราวของแอดดันยานุซายนะครับเป็นบทเรียนที่ดีมากนะครับสำหรับคนมีปัญหาในห้องแต่งตัวสกอตต์เมโทมิเน่นะครับยอดเยี่ยมนะครับสมควรได้ลงสนามนะครับแล้วก็เรื่องราวของเมสันเมาส์ จอห์นเทอร์รี่ก็ได้บอกแฟนเชลซีไว้อะเมาส์เนี่ยเป็นเป็นสีน้ำเงินนะ เขาอะ ย้ายเพราะไอเชลซีไม่ต่อ ต้องยอมรับนะครับแล้วก็ไม่รู้สิเดี๋ยวขอนาการจริงรู้กันส่วน Manchester United นะครับจับตาดูดาวรุ่งที่ชื่อว่าคริสลิกนะครับเด็กของซันเดอร์แลนด์นะครับก็เดี๋ยวรอดูเนาะว่าเด็กคนนี้นะครับสไตล์การเล่นฟุตบอลเหมือนเฮนโด แล้วก็ดอนนี่นะครับจะเลือกทีมไหนนะครับทีมในตุรกีนะเฟเนปาเช่ก็มาแล้วนะครับแล้วก็อะไรอีกทีมนะเบซิตัสเบซิตัสใช่ไหมเออนั่นแหละสองทีมเดี๋ยวนะ สองทีมเฟเนปาเช่นะครับกับกาตาสลายขออภัยนะครับสองทีมนี้ยื่นมาละ ส่วนแอนโทนีนะครับไปเคลียร์ตัวเองแค่นั้นเองฝีเท้าไม่กลัวหรอกครับฝีเท้าเก่งอยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของ Manchester United นะครับหมดแล้วนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสร Manchester United ทั้งหมดในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ